นะครับ เขียนเลยนะครับ เขียนเลย คู่แรกนะครับ 1A เจอ 2A นะครับ normal กับภูตาหลวง เขียนเลยนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับ 1B เจอกับ 2B นะครับ นั่นก็คือCoffee Today เจอกับสิทธิ์คูแลมนะครับ Coffee Today กับสิทธิ์คูแลม นะครับ คู่ที่3นะครับ 3A กับ 4A นะครับ นั่นก็คือ No Limit FC เจอกับต้นข้าวสปอต นะครับ ส่วนคู่ที่5นะครับ คู่ที่5ก็คือ 5A นะครับ 5A เจอกับคู่ชนะ คู่ชนะคู่ที่1ก็คือ 1A กับ 2A นะครับ คู่ชนะคู่ที่1ก็คือผู้ชนะระหว่างคู่ 1A กับ 2A นะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ เข้าใจไหม ผู้ชนะระหว่าง normal กับภูตาหลวงจะมาเจอกับม.3 FC นะครับ แล้วคู่ที่7นะครับ
ใช่คู่ที่5 The Good FC
คู่ที่ 5นะครับ
หมายถึงมือใครเหรอ
ทำไมไม่ใช่ทำไมผมไม่อยู่ในนี้
คู่ที่ 5 5A ก็คือสามวุฒิ FC
อ๋อ ไม่รู้
นะครับ จะไปเจอ ระหว่างผู้ชนะระหว่าง normal กับภูตาหลวงวิทยา นะครับ normal กับภูตาหลวงวิทยา นะครับ คู่ที่7คู่ที่6ม.3 FC นะครับม.3 FC จะไปเจอกับผู้ชนะผู้ที่2 ก็คือ
ไปอาบน้ำอาบท่าไปกี่โมง
Coffee Today กับสิทธิ์คูแลม
เดี๋ยวค่อยไป
อะ
เดี๋ยวค่อยไป
นะครับไปดูในตารางแล้วก็จะเข้าใจ
สิบ
นะครับ คู่ที่7นะครับ ผู้ชนะคู่ที่3นะครับ ผู้ชนะคู่ที่3นะครับ ผู้ชนะคู่ที่ 3ก็คือ
รอจอเด็กชายผม
Infinity กับชุมชนกองเรือใครชนะไปเจอกับ
go to
ผู้ชนะคู่ที่
สัตหีบ
แล้วพวกเองไปเตะไหมล่ะไอ้เนี่ย
4 นั่นก็คือ No Limit FC กับต้นข้าวสปอร์ต
ไอ้ ไปรอดอไหมล่ะ
นะครับแล้วคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับ ก็คือคู่ชิงชนะเลิศไม่ใช่คู่ชิงคู่ที่8นะครับ ผู้ชนะคู่ที่5นะครับ ผู้ชนะคู่ที่5ก็คือสามวุฒิ FC กับผู้ชนะคู่ที่1สามวุฒิ FC นะครับ เจอกับผู้ชนะคู่ที่6
อย่างนี้เหรอ
สามวุฒิ FC เจอกับผู้ชนะคู่ที่6นะครับ
ตรงรายละเอียดนี่มันชี้แจงชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าสาย A กับสาย B เนี่ยห้ามสลับที่นะครับลำดับที่1ถึง5นะ เพราะว่า 1A 2A 3A
เป็นหมายเลข
เป็นหมายเลขเลย 1A